ขณะนี้ก็เป็นเวลา ตอนนี้เวลาก็หกโมงเช้านะคะทุกคน หกโมงเช้าที่นอร์เวย์ก็ ทางนู้นก็ประมาณเที่ยงวันพอดีนะคะ เที่ยงวันช่วงหน้าหนาวเนี่ยก็จะห่างกันประมาณ หกชั่วโมงนะคะ ทางนู้นก็เที่ยงวันกับบรรยากาศวันนี้นะคะ บรรยากาศวันนี้ก็ไม่หนาวมากนะคะ ตอนนี้ลบแปดองศานะคะทุกคนลบแปดองศา กับ หิมะก็ยังเต็มอยู่นะคะ เมื่อคืนก็ตกลงมาอีกนิดหน่อยนะคะ สวัสดีนะคะเพื่อนๆทุกคน วันนี้คุณป้าสายเปรี้ยว ก็ ตื่นเช้าหน่อยนะคะ วันนี้ตื่นเช้าหน่อย ตื่นขึ้นมาก็ตีห้าเลยนะคะ เพราะว่านอนตั้งแต่ นอนตั้งแต่สามทุ่มค่ะ <laughs> ก็บางทีก็ยังปรับ ตัวเองยังไม่ได้นะ เพราะว่า อยู่บ้านนอนไวมากนะคะ นอนไวแล้วก็ตื่นเช้า ตีสี่ตีห้า หกโมงก็ตื่นแล้วค่ะ วันนี้เราจะมาอัปเดตนะคะ อัปเดตเรื่องบ้านของเรานะ คิดถึงบ้านนะคะ คิดถึงบ้าน พอมาแล้วก็ ตอนนี้ ทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่าคุณป้าสายเปรี้ยวกำลัง สร้างบ้านนะคะ บ้านหลังใหม่นะคะ คือบ้านเรามีบ้านอยู่แล้ว แต่บ้านหลังนั้นมันจะไกลจากร้านนะคะ ก็เลยว่าจะขายไปนะคะ แต่ก็ยังขายไม่ได้นะคะ ก็รออยู่ แต่บ้านหลังเนี้ย ก็ทำใหม่ค่ะ ราคาบ้านก็อยู่ที่สี่ล้านสองนะคะ สี่ล้านสอง สามห้องนอน สามห้องนอนข้างบนจะเป็นห้องนอนเดียวนะคะ ห้องนอนเดียว แล้วก็สี่ห้องน้ำนะคะ ข้างล่างก็จะมีสองห้องนอน สามห้องน้ำนะคะ บ้านก็จะค่อนข้างใหญ่อยู่นะคะ แต่ข้างบนจะเป็น private สำหรับคุณผู้ชายของเรานะคะ จะเป็นส่วนตัวของแกก็จะมีระเบียงเยอะๆ ทำไมเราถึงทำบ้านหลังใหญ่ใช่ไหมคะ เพราะเราชอบ วิวมุมสูง ระเบียงสูงๆนะคะ เราลงเสาเข็มไปแล้วเมื่อวันที่ เราลงเสาเอกเสาโทนะคะ เมื่อวันที่ยี่สิบห้า แต่ลงเสาเข็มเราลงก่อนหน้านั้นแล้วนะคะ เพราะว่าเราจ่ายไป สิบเปอร์เซ็นต์ ก่อนนะคะแรก สิบเปอร์เซ็นต์ แรกเขาก็เริ่มลงเสาเสาเข็มเลยนะคะ ลงเสาเข็มเลยนะคะ แล้วพอดีวันที่ยี่สิบห้าก็ลงเสาเอกเสาโทนะคะ ไปดูสิคะว่าความ ทำไวมากนะคะ ทำไวมาก ว่ามาอัปเดตให้ดูนะคะ เพราะเขาจะส่งเราทางไลน์ทุกวันทุกวันนะคะ งานวันนี้ทำอะไรบ้าง ทำอะไรบ้างนะคะ เราก็จ่ายไปประมาณล้านกับสี่หมื่นนะคะ ใช่ไหม ล้านกับ ใช่ค่ะ ล้านกับสี่หมื่นนะคะ เราจ่ายไปล้านกับสี่หมื่น โอเคนะคะ ไปดูกันนะคะว่าบ้านของเราจะเป็นยังไงนะคะ ที่จ่ายไปแล้ว ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะทุกคนไปดูสิคะอีก สิ้นเดือนเนี้ยก็จะต้องจ่ายอีกแล้วประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อีกแล้วนะคะ หกแสนสอง นะคะทุกคนไปไป อัปเดตบ้านกับคุณป้าสายเปรี้ยวกันค่ะ ภาพนี้ก็จะเป็นภาพวัน ลงเสาเอกเสาโทนะคะถ่ายคู่กับลูกสาวแล้วคนเสื้อสีฟ้าเขาเป็นเจ้าของบริษัทนะคะบริษัทนี่ก็ญาติพี่น้องเพื่อนๆกันนะคะถ่ายรูปไว้เป็นที่ระลึกนะคะทุกคน เจ้าของบริษัทเก่งมากเลยนะคะ อายุยังน้อยอยู่เลยทำโครงการใหญ่ๆเยอะแยะเลยนะคะนี่ก็เอามา ท่านนิมนต์ท่านมาเป็นเพื่อเป็นสิริมงคลนะคะรดน้ำมนต์ให้นะคะ นี่กับเพื่อนสาวละค่ะเพื่อนสาว ชอบทำอาหารมาให้ทานประจำเลยนะคะ <laughs> นี่ก็เป็นบรรยากาศนะคะนี่ก็เทพื้นนะคะเทพื้น เทพื้นงานเทพื้นนะคะคอนกรีต เทพื้นคอนกรีต รากฐานนะคะ รากฐานของเรา นี่ก็จะขึ้นเสาขึ้นเสาแล้วนะคะขึ้นเสา ขึ้นเสาของเราแล้ว นี่เป็นวันที่เท่าไหร่จำไม่ได้แต่หลังจากเรามาแล้วนะคะ ขึ้นเสาแล้วก็เทเสานะคะเทเสา ขึ้นไปชั้นสองนะคะแต่ยังไม่ถึงชั้นสองนะคะ ขึ้นเสาเท เทปูนเสานะคะ คนงานก็จะทำอยู่ เป็นวันหนึ่งเป็นสิบคนเลยนะคะ งานพื้นฐานนี่ก็จะเป็นกลุ่มหนึ่งนะคะแล้วก็จะมี งานพื้นฐานนี่ก็จะเป็นอีกเซตหนึ่งนะคะเขาก็จะเข้ามา
ก่อนลงฐานเขาก็จะ วางท่อน้ำดีน้ำเสียแล้วก็งานระบบ อัดน้ำยาปลวกด้วยนะคะท่อสำหรับ อัดน้ำยาปลวกนะคะและงานพื้นฐานแล้วก็ก่อนที่เขาจะเทคานเขาก็มีมาวัดแนวดิ่งนะคะวิศวกรเราก็จะเข้ามาเป็นเซตๆนะคะมาเช็คงานว่างานแต่ละตัวจะผ่านหรือเปล่านะคะ ต่อจากนี้ก็เป็นมางานมัดคอดินมัดคอเหล็กนะประมาณนั้นนะคะมัดคอดินมัดคาน ขึ้นชั้นสองต่อไปนะคะทุกคน ทำไปเรื่อยๆค่ะ จ่ายตังงานก็เดินนะคะงานก็เดินค่อนข้างไวนะคะทุกคน ตรวจงาน เขาก็จะมีวิศวะมาตรวจงานให้ประจำนะคะให้ทุกให้ประจำ งานเหล็กคานงานผูกเหล็กนะคะงานผูกเหล็ก คานชั้นสองก็จะเริ่มมาแล้วกันนะคะ งานตีไม้ค้ำก่อนนะคะ นี่เป็นงานตีไม้ค้ำท้องคานชั้นสองนะคะเริ่มงานตีไม้ เริ่มงานตีไม้ค้ำท้องคานชั้นสองนะคะแล้วก็หลังจากนั้นก็จะเป็นงานผูก ผูกคานชั้นสองนะคะ ทุกคนเนี่ยเป็นงานผูกคานชั้นสองผูกเหล็กคานชั้นสองแล้วนะคะ เป็นเป็นยังไงบ้างคะบรรยากาศบ้านคุณป้าสายเปรี้ยวบรรยากาศดีไหมคะ <laughs> อยู่ปลายทุ่งนาเลยนะคะ อยู่ปลายทุ่งนาข้างหลังก็จะติดคลองเลยนะคะคลองธรรมชาติค่ะ บางคนเขาก็จะคิดว่าทำไมมาทำอยู่ไกลจังเลยประมาณนี้นะคะ เพราะเราจะไม่ได้ค่อยได้ยินเสียงรถนะคะ เราก็เลยมาทำอยู่ปลายนานะคะ เพราะว่า เนื้อที่บ้านคุณป้าสายเปรี้ยวมีประมาณเก้าไร่กว่านะคะ จากด้านหน้ามาถึงไอ้นี่เลยก็ประมาณ ก็มันเป็นความยาวนะคะ ความยาวกว้างประมาณ ห้าสิบเมตรนะคะ แล้วก็ลึกลงไปอีกค่ะ ประมาณหลายร้อยเมตรอยู่ค่ะ หลายร้อยเมตร หกเจ็ดร้อยเมตรนู่นละค่ะ
ไม่น่าจะต่ำกว่า
ถ้าลึกลงไปไม่น่าจะต่ำกว่าประมาณ ห้าร้อยเมตรได้นะคะ ทุกคน ห้าร้อยหรือหกร้อยเมตรโดยประมาณนะคะ เพราะว่าตอนคุณป้าสายเปรี้ยวเดินอยู่น่ะประมาณ ไปกลับนี่ก็ประมาณเกือบโลนะคะ ไปกลับรอบรอบสระรอบไอ้นั่นของคุณป้าสายเปรี้ยวเนาะก็เกือบโลแต่ยังยังยังเดินไม่ถึงข้างหน้านะคะ เนี่ย อันนี้เป็นข้างหลังอยู่ค่ะ ข้างหลังข้างหน้าของเราก็จะเป็นครัวมารวยนะคะ ครัวมารวย คุณป้ายังไม่ได้ถ่ายเลยนะคะ แล้วก็อีกอย่างก็อยู่ตรงกลางก็จะเป็นคาเฟ่นะคะ คาเฟ่ที่กำลังทำอยู่นะคะ ทำหลายอย่างจังเลยนะคะ นี่ก็ ผูกคอคานผูกเหล็กคานข้างบนนะคะ เพื่อรอลง ลงคานลงแผ่นพื้นนะคะอีกทีนะคะ ทุกคน เทคานเสร็จก็จะลงแผ่นพื้น นี่คืออัปเดตล่าสุดนะคะ การทำงานโดยประมาณโดยประมาณ ยี่สิบ วันนะคะ ยี่สิบ วัน เพราะว่าหยุดช่วงปีใหม่ก็หนึ่งอาทิตย์พอดีนะคะ หลังจากลงเสาเอกเสาโทแล้ว
ขอบคุณสำหรับกำลังใจจากทุกๆคนนะคะ